ทำสามสิ่งนี้ในตอนเช้านะคะ ในวันวันนั้นน่ะคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คุณก็จะเจอเรื่องราวดีๆค่ะ โค้ชเอมมีเคล็ดลับที่จะมาแบ่งปันนะคะ ข้อที่หนึ่งเลย ตั้งแต่คุณตื่นมาในตอนเช้านะคะ ให้คุณกล่าวคำขอบคุณ คุณรู้อะไรไหมคะว่าตอนเช้า ในวันเช้ามันดีแค่ไหนที่คุณได้มีชีวิตตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เทียบกับอีกหลายคนนะคะ ไม่มีโอกาสได้มีเช้าวันใหม่ ดังนั้นให้คุณเริ่มต้นสิ่งดีๆด้วยการขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมี หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองค่ะ คำขอบคุณนะคะ มันคือคำอวยพร และมันก็คือคำยินดีที่คุณได้รับสิ่งที่คุณมี ยิ่งคุณขอบคุณอะไรมากขึ้นเท่าไหร่ คุณยิ่งจะมีสิ่งนั้นเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นค่ะ อย่าลืมใช้คำว่าขอบคุณนะคะ ข้อที่สองค่ะ สิ่งที่คุณจะทำในเวลาถัดมานะคะ ก็คือการออกกำลังกายค่ะ คือการปลุกเซลล์ในร่างกายของคุณให้ตื่น ให้เซลล์ของคุณนะคะ ในร่างกายให้เซลล์คุณได้สดชื่น ให้เซลล์คุณได้รู้ว่านี่นะ ฉันจะเป็นคนใหม่แล้วนะ ชีวิตฉันคือฉันควบคุมตัวเองได้นะ เพราะฉะนั้นทุกๆเซลล์ในร่างกายคุณก็จะฟังคำสั่งของคุณ แล้วนำพาเรื่องที่คุณสั่งค่ะ เรื่องราวดีๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการออกกำลังกายตอนเช้า สิ่งที่มีค่ามากที่สุดคือ จะทำให้ผิวพรรณคุณดี แล้วหน้าคุณเด็กลงทุกวันด้วยค่ะ ข้อที่สามค่ะ สิ่งที่จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นในวันวันนั้นนะคะ คือให้คุณใช้ชีวิตแบบมีสติ เพราะถ้าคุณทำตั้งแต่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองมานะคะ พอมาถึงข้อที่สามเนี่ย คุณจะเริ่มมีสตินึกคิดกับตัวเอง เวลาที่คุณจะใช้ชีวิตนะคะ คุณก็ให้คุณนึกแบบมีสติก็จะประสบความสำเร็จแล้วมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต
คุณติ
คุณจะสามารถที่จะคัดคน เลือกคน คนไหนที่ดี คนไหนไม่ดี คุณจะรู้ได้เลยว่าคนนี้เข้ามาเพื่ออะไรค่ะ